ชอบผู้ชายคนหนึ่งมากแล้วเขาก็ทักมาทักมาด้วยรูปมะละกอของเขาเขาชอบหนูไหมคะทักมาด้วยรูปมะละกอเขาชอบสิเขาอยากตำส้มตำให้เรากินถูกไหมเขารู้ว่าเราเนี่ยชอบทานอาหารอีสานทีนี้เขาก็เลยไม่มะละกอตำส้มตำกินกันคุยกันอยู่ดีๆเขาก็หายไปทำไงดีคะพี่มอขอ แจ้งความหรือยังถ้าเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้แจ้งความเลยนะ มันมันไม่ธรรมดานะคือคือถ้าหายไปนานขนาดนั้นน่ะเออต้องต้องเป็นหูเป็นตานะลูกนะเอออ๋อกุ้มใจมากกลัวว่าวันหนึ่งคนจะจับได้ว่าเป็นเทพบุตรพยายามมากแล้วแต่เก็บความหล่อไว้ได้แค่นี้โอ๊ยตาย มันเครียดใช่ไหมเราเครียดใช่ไหมพี่กุมมือเลยสู้เราต้องสู้นะ พี่มาขอค่ะควรทำยังไงอยากเจอผู้ที่จริงจังจริงใจเจอแต่ผู้เจ๊จะย่องอย่างเดียวสาวเพียก็ผู้ชายทุกคนอยากเย็ดเรานะคะลูกนะคะเราควรเลือกคนที่เอออีนี่สมควรสมควรได้เย่เย่เรานะคะก็เรื่องนิดนึงเขาไม่ได้รักแต่เขามาดู story เราทุกอันคืออะไรคะเขารัก เขารักคนที่มาดู story เราทุกคนคือรัก แล้วอยากคบกับเราแต่เขาแค่เขินเขาก็เลยมาดูเฉยๆพี่คิดอย่างนี้ตลอดเลย หนูอยากเป็นนางเงือกแต่เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ไม่อนุญาตทำไงดีคะเป็นกะหรี่แทนค่ะควรเชื่อใจคนใน Tinder ไหมคะและไม่ควรเชื่อใจใครเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ใน Tinder คนที่อยู่นอก Tinder คนที่อยู่ในสภาคนที่อยู่ในวังคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆนักการเมือง ไม่ต้องเชื่อรำคาญอีดอก พี่มะเขือคิดไงกับคนที่ชอบบอกว่าตัวเองปรึกษาได้ทุกเรื่องแต่ตอบเรื่องคนอื่นว่าตัวเองเหนื่อยกว่าไม่ต้องเปรียบเทียบค่ะอีดอกคนเราความเหนื่อยความยากความเจ็บปวดของคนไม่เท่ากันค่ะหน้าที่รับฟังก็ฟังไปค่ะนะคะเออไม่ต้องไม่ต้องพูดเนาะมอขอหนูอ่ะเป็นขาลายแล้วหนูโดนคนในครอบครัวบล็อกว่าเขาขาไม่สวยไม่ให้ใส่ขาสั้นหนูเศร้ามาก เสือก บอกไปค่ะเสือก เวลาผีนางรำมารำเขาเอาเอาวงปี่พาทย์มาตั้งไว้ตรงไหนเหรอครับหรือเขาเปิดบลูทูธน่าจะเป็น Spotify ค่ะลูกอ่ะเชื่อมต่อนะอืม ผู้ชายใน Tinder บอกว่าชอบแสดงว่าเขามีใจใช่ไหมคะเขาเงี่ยนค่ะ แฟนเก่าที่บอกเลิกเราแล้วมีใหม่ไปแล้ววันหนึ่งเขามาดู story เราเราควรคิดยังไงดีคะพี่มะเขือไม่ต้องคิดค่ะแต่ที่เขายังไม่ได้ reach out you อะค่ะไม่ต้องคิดอะไรค่ะทุกคนดู story ได้ค่ะเออปกติค่ะ อย่าไปคิดมาก เราใครบอกว่าพี่ไม่เคยละทุกคนเป็นคนนะคะเป็นมนุษย์นะคะทุกคนเคยเครียดโกโก้นะคะเพียงแต่ว่าเราแค่ไม่ได้โชว์ในมุมนั้นออกมานะคะเพราะว่าพี่อยากให้คนเห็นพี่แล้วมีความสุขเออเห็นเห็นพี่แล้วหัวเราะอย่างที่น้องเห็นเนี่ยแหละค่ะ ขอ how to ให้มีผู้ติดตามเยอะๆหน่อยค่ะก็ทำเวรทำกรรมทำบาปกับคนไว้เยอะๆนะคะเนาะแล้วสักวันหนึ่งพี่เชื่อว่ามันจะมีคนติดตามเราเยอะเองนะคะ ลองดู ผู้ชอบลืมตอบแชทค่ะพี่มอขอทำไงดีคะเขาอาจจะไม่ได้ลืมแต่เขาอาจจะยุ่งอยู่ หรือว่าเขาอาจจะมองว่าเราไม่ได้สำคัญไม่ใช่ priority นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอย่างอื่นทำเหมือนกันค่ะ อย่าไปรอใครมาตอบแชทค่ะเสียเวลา คนสวยค่ะ แต่ตอนนี้เพื่อนชมว่าสวยแล้วอ๋อเขาชมอย่างนี้หรือเปล่า เฮ้ย สวยแล้ว เออ แกสวยแล้ว อย่างนี้หรือเปล่า อีไมล์มึงยืมมึงก็คืนดิ เออ ตอนที่มึงแบบเดือดร้อนเขาก็ช่วยมึง แต่ตอนนี้คือ ไม่คืน ไม่ได้ป้าไมายเอาจริง ไม่โอเค คุยกับผู้ชายคนหนึ่งมาสองปีแล้วค่ะ แต่เขาไม่พัฒนาความสัมพันธ์ แต่เราจะไปก็ยื้อทำไงดีคะ ไปเถอะค่ะอีดอกสองปีแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรเลย สองปีอะหนูสามารถหาผัวได้เจ็ดล้านคนแล้วนะคะ อีดอก หนีอ่านบอกว่าเราหน้าตาหลุนๆมันคืออะไรเหรอคะพี่มาแวง หลอนๆหรือเปล่า อีดอก พี่คะเพื่อนต่างชาติชอบถามว่าทำไมคนไทยตอบแชทช้าควรตอบว่าไงดีคะ ให้ถามเขากลับไปนะคะว่า เฮ้ยเธอไม่มีอะไรทำเหรอ จะมารอคนตอบแชทอย่างเดียวอะหาอะไรทำบ้างนะ อืม เพราะบางคนเขาก็อาจจะยุ่งจริงๆ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นน่ะ อืม ถ้าหนูเจอคนไม่มีแฟนเขากำลังตอบ story หนูตอนนี้ เราควรช่วยเขายังไงดีคะ ไม่ต้องช่วยค่ะ อืม ดูแลตัวเองให้ดีก่อนดีกว่านะคะ <laughs> พี่น้องแฟนเก่าค่ะพี่ เอ็ม เค ก็คิดว่าขอบคุณเขานะคะ ที่เข้ามาทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่าเราต้องมีผู้ชายที่ดีกว่านี้เหมือนเขามาสร้าง standard ให้เราอะค่ะว่าอย่ามีต่ำกว่านี้อีกให้ให้มีสูงกว่านี้ไปเลย ดูพี่แล้วต่อให้เศร้ามายังไงก็หัวเราะทางน้ำตาเลย ก็ยินดีนะคะที่อย่างน้อยก็ได้เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเป็นคนที่สร้างรอยยิ้มให้ใครหลายๆคนที่เศร้า เป็นกำลังใจ ตั้งแต่เรียนมาไม่รู้เลยว่า beautiful หรือ you กันแน่ที่แปลว่าสวย ก็ขอให้ทุกคน อยู่อย่างพอเพียงนะคะ ผิด ตอบว่าไง เลิกไง เลิกไหม แฟนใช้ค่าค่าผิด
เออ ค้าขาผิดไม่เป็นเป็นไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าแบบขาแบบขาขาอย่างเงี้ยแบบเออเริ่มจะเป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะมึงเลิกเลยมึงเชื่อกู
ดูไลฟ์เราทุกละทุกไลฟ์เขามีใจใช่ไหมคะ
ต้องเช็คก่อนว่าเขาดูยังไงเขาดูอย่างนี้หรือเปล่าเขาดูอย่างนี้หรือเปล่าเขาดูอย่างนี้หรือเขาดูอย่างนี้เขาดูอย่างนี้หรือเปล่า
ดูไลฟ์เออแต่
เออ เขาเงียน
เครียดกับการเรียนมากเลยทำไงให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นบ้างคะ ดูดเนื้อค่ะ
เอาจริงๆนะ ชีวิตการทำงานบางทีมันคือการเมืองเหมือนกัน เราตั้งเราต้องตามเกมไปบ้าง แต่ถ้าเราไม่ไหวจริงๆแฉ
เอาจริงๆพี่อยากให้แฉนะอีดอกบางทีเกิดมาบางทีก็อย่าหนีดิเราต้องสู้ดิ
เออ
เออ ขอคุณหนูชอบนอยเวลาแฟนทำอะไรแล้วลืมเราเช่นกินข้าวแต่ไม่เผื่อให้หนูนอย เลิกเลยค่ะพี่แนะนำให้เลิกเลยแฟนแบบนี้คือไม่ควรคบนะอะไรกินข้าวเราไม่เผื่อเป็นนี่ไม่อยู่ไม่ทนนะมันเจ็บเข้าใจเปล่า อย่าไปทนเราหาผู้ชายที่ดีกว่านะกินข้าวเผื่อเราได้ทำไงดีหนูกลัวคนจับได้ว่าหนูเป็นนางเงือกโอ้ยเพื่อนพี่เป็นกะหรี่ผัวมันยังจับไม่ได้เลย
โอ้ยเพื่อนพี่มีเขาเป็นยัง
อยู่คนนึงแล้วเขาฐานะดีก็เป็นหนูทุกอย่างแต่หนูคิดว่าหนูไม่เหมาะสมกับเขาทำไงดีคะหนูเครียดอ่ะนี่คือสัญญาณที่ดีนะคะไม่ต้องเครียดนะคะเรานะคะควรพัฒนาตัวเองนะคะให้ดีแล้วก็คู่ควรกับเขานะคะถึงวันไหนเขาทิ้งเราไปแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ดีของเราแล้วเนาะ